ดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนเกิดวันพุธด้วยโหราศาสตร์โบราณบวกดูดวงไพ่ยิปซี อาจารย์โรเบิร์ตตัง การงาน ปีนี้นักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายที่เกิดวันพุธส่วนมากยังคงไปได้ดีพอสมควรงานยังมั่นคงทำไปแล้วไม่ติดขัด เพราะมีคนสนับสนุนตลอดและดำเนินการได้ตามแผนที่วางไว้ การบริหารงานไม่มีปัญหาถ้าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ลูกจ้างพนักงานก็ยังได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ส่วนผู้ใหญ่ลูกน้องก็รักเคารพ เพราะคุณจะคอยดูแลช่วยเหลือพวกเขาตามสมควร ปีนี้คนเกิดวันพุธที่ทำงานมูลนิธิต่างๆ และคอยช่วยเหลือประชาชนหรือคนที่ทำงานโรงพยาบาลทำงานสาธารณกุศลพวกนี้ดวงจะรุ่งเป็นพิเศษ งานอาจจะหนักหน่อยแต่จะอิ่มใจที่ได้ช่วยเหลือ ผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากแค่ช่วยเขาพ้นทุกข์ได้คุณก็มีความสุขแล้ว นี่ยังรวมไปถึงอาชีพปล่อยเงินกู้อีกด้วย ไม่ว่าจะรายใหญ่รายเล็กจะมีคนมาขอกู้เพิ่มขึ้น และคุณก็จะปล่อยกู้อย่างเต็มใจแถมยังได้ดอกเบี้ยกลับมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย เอาหน้า การลงทุนปล่อยกู้ของคุณมันก็ต้องหวังผลตอบแทนบ้างเป็นธรรมดา การเงิน ปีนี้จะต้องหมุนเงินทั้งปีหมุนในแบบคล่องมือกิจการเติบโตวงเงินก็เพิ่มขึ้น จะไปเกี่ยวข้องสถาบันการเงินใหญ่ๆอาจจะซื้อบ้านหรือที่ดินแปลงใหม่แปลงใหญ่ จึงต้องใช้จ่ายเงินเพิ่มขึ้นแต่สบายใจได้ว่าไม่ลำบาก เรื่องเงินเงินทองทองแต่ในรายที่พื้นดวงไม่ดีซึ่งจะมีเป็นส่วนน้อยจะต้องเจอกับสภาพการที่กลับตาลปัตร เพราะต้องเจอปัญหาทางการเงินเงินมนุษย์ไม่ออกอาจมีค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงเช่นค่ารักษาพยาบาล ค่าซ่อมรถซ่อมบ้านก็หวังว่าคนวันพุธส่วนใหญ่จะมีโชคทางการเงินตลอดทั้งปีนะครับ ความรัก คนโสดปีนี้คนโสดจะต้องโสดต่อไปแต่ไม่มีปัญหาโสดแล้วไงเพราะคุณจะโสดอย่างมีความสุข จนคนอื่นเห็นแล้วต้องงงปนอิจฉาที่เห็นคุณใช้ชีวิตเหมือนนกเสรีจะบินไปมาอย่างไรก็ได้ ไม่มีห่วงผูกคอคอยกวนใจเงินก็ใช้จ่ายอย่างสบายอุราไม่มีคน มาไถหรือต้องแบ่งให้แฟนชิวๆครับปีนี้อยู่คนเดียวไม่มีพันธะสบายใจจริงๆไม่มีคำว่าเหงาอยู่ในพจนานุกรมของคุณแต่สำหรับคนส่วนน้อยที่เหงามากๆไม่อยากนอนคนเดียวอีกแล้ว ถ้ามีใครผ่านมาก็ต้องแสดงออกถี่ๆบ่อยๆว่าคุณรักชอบเขาจริงๆนะแชทกันวันละหลายครั้ง โทรศัพท์หาบ้างส่งข้อความบอกคิดถึงบ่อยๆทำแบบนี้มีสิทธิ์สละโสดได้เหมือนกันนะ คนมีคู่ปีนี้ความสัมพันธ์โดยทั่วไปก็ดีตามสมควร แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าคนเกิดวันพุธหลายคู่อาจจะต้องพบกับปัญหารักสามเศร้าคนรักของคุณจะมีกิ๊กมีชู้ จากไม่เคยเจ้าชู้ก็ หัดเจ้าชู้หรือไม่ก็ตัวคุณเองที่แอบไปมีความสัมพันธ์ลับๆกับคนอื่น เพราะคุณหรือคนรักจะรู้สึกว่าถูกละเลยทอดทิ้งจึงไปขอรับความอบอุ่นทางใจจากคนอื่นๆดังนั้นปีนี้ต้องให้ความสำคัญกับแฟนมากๆหน่อยเอาใจใส่เหมือนตอนรักกันใหม่ๆอย่าปล่อยให้เขาประชด ด้วยการไปมีคนอื่นเด็ดขาดสุขภาพปีนี้ให้ระวังปัญหาสุขภาพทางใจอาจเป็นโรคซึมเศร้าเพราะมีปัญหาความรักหรือเพราะต้องอยู่ในที่จำกัด หรือถูกขังอยู่ในที่ใดที่หนึ่งนานๆดังนั้นต้องอย่าเครียดอย่าวิตกกังวลหากฟุ้งซ่านให้ทำสมาธิ หรือฟังเพลงผ่อนคลายหากถูกเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทางรบกวนให้เร่งทำบุญอุทิศส่วนกุศลใครที่ปวดศีรษะให้กินยาแก้ปวดเป็นนานๆต้องปรึกษาแพทย์